ปัญหาการขาดแคลนน้ำสะอาดยังคงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับหลายวัดในชนบท ถึงแม้จะมีแหล่งน้ำอยู่แล้วก็ตาม แต่กลับไม่สามารถนำน้ำเหล่านั้นมาใช้ได้ เพราะเป็นน้ำกร่อย ที่ไม่เหมาะสำหรับการอุปโภคและบริโภค
ส่วนบ่อนี้ก็มีนี่แหละขุดสระนี่แหละ
ครับ
แต่ขุดสระลงไปมันก็เป็นน้ำเค็ม มันไม่สามารถที่จะใช้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นได้ตามบริษัทมาทำให้ก็เลยใช้ได้ เป็นน้ำจืดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีอกดีใจ ที่พวกเราได้มาทำน้ำเค็มให้เป็นน้ำจืดได้หลวงตาก็ว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอเพิ่งจะมาเจอในปีนี้แหละ
วันนี้ทาง M-TECH Water Solution เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน ติดตามโครงการที่เข้ามาเปลี่ยนวิกฤตครั้งนี้ให้กลายเป็นโอกาส นำน้ำกร่อยมาเปลี่ยนเป็นน้ำสะอาด ใช้กิน ใช้อุปโภคและบริโภคได้จริง ด้วยการติดตั้งถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสและระบบน้ำจาก M-TECH ที่ออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน
สวัสดีครับคุณผู้ชมเราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีครับและนี่คือวัดศรีสุขใจครับอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เรียกได้ว่ารวบรวมทั้งความสงบความร่มเย็นและรวบรวมกำลังใจกำลังธรรมของพุทธศาสนิกชนไว้ที่วัดแห่งนี้ครับ และแน่นอนนะครับว่าวันนี้กับรายการของ M-TECH Water Solution ของเราครับพาคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะรวมไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านครับได้มาสัมผัสนะฮะกับอีกหนึ่งปัญหาครับหลายๆท่านคงทราบกันดีนะฮะว่าน้ำกร่อยหรือน้ำเค็มจะมีลักษณะที่ไม่สามารถหรือเหมาะสมกับการอุปโภคและบริโภคครับแต่คุณผู้ชมเห็นถังที่ตั้งอยู่ด้านหลังตรงนั้นของ M-TECH Water Solution ของเราไหมครับนั่นคือถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสครับที่เรานั้นได้มาริเริ่มรวมไปถึงร่วมบุญกันกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่แห่งนี้ให้เกิดน้ำกร่อยกลายเป็นน้ำใช้นำไปอุปโภคและบริโภคได้อย่างเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดกระบวนการและขั้นตอนตั้งแต่การติดตั้งจนไปถึงแล้วเสร็จครับจะเป็นเช่นไรวันนี้ติดตามผมมาได้เลยครับ จุดเริ่มต้นนะครับของการเริ่มโครงการนี้ติดตั้งน้ำดีเต็มระบบครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการติดตั้งถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตร และ สองหมื่น ลิตรนะครับที่วัดศรีสุขใจแห่งนี้น้ำที่อยู่ด้านหลังของผมตอนนี้ครับหากคุณผู้ชมนั้นได้สัมผัสนะฮะบอกได้เลยนะครับว่าเป็นน้ำที่เค็มครับเป็นน้ำค่อนข้างกร่อยเลยทีเดียวไม่เหมาะอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับการนำไปอุปโภคและบริโภคครับจนกระทั่งนะฮะวัดศรีสุขใจแห่งนี้ครับได้มีกิจกรรมงานบุญครั้งใหญ่ครับที่น้ำนั้นไม่เพียงพอต่อการใช้งานนั่นเองครับจึงได้เกิดโครงการจากญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่มีบุญและมีจิตศรัทธาต่อวัดแห่งนี้ครับได้ร่วมบุญกันนะฮะเพื่อที่จะดึงน้ำเหล่านี้ไปใช้ได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดลดต้นทุนและเพิ่มกำลังบุญมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นเดียวกันครับ และนอกเหนือจากจุดนี้ที่เป็นการจุดกักเก็บน้ำในบ่อที่หนึ่งเรายังจะมีการดึงน้ำมาใช้จากการนำน้ำบาดาลมาใช้ด้วยเช่นเดียวกันครับซึ่งทาง M-TECH Water Solution ของเรานั้นได้ลงพื้นที่ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นการสำรวจเข้าพบนะฮะหรือว่าจะเป็นการนำเสนอโซลูชันที่ออกแบบจากทางวิศวกรสิ่งแวดล้อมของเราได้อย่างครบถ้วนและเต็มระบบอีกด้วยเช่นเดียวกันครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราไม่ลืมนะฮะที่จะให้คุณลูกค้าทุกๆท่านเนี่ยได้รับทราบในส่วนของการบำรุงรักษางาน maintenance ต่างๆและค่าดูแลค่าสึกหรอในลำดับต่อๆไปด้วยเรียกได้ว่าประเมินครบจบที่ M-TECH Water Solution ด้วยเลยเช่นเดียวกันครับและนอกเหนือจากนี้นะฮะปัญหาและอุปสรรคหลักๆเลยนอกเหนือจากน้ำกร่อยที่อยู่ด้านหลังของผมตอนนี้ครับยังจะมีในเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญอย่างมากนั่นก็คือถังใบใหญ่ขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรจะนำเข้ามาในพื้นที่ที่แคบขนาดนี้แล้วเป็นวัดที่กำลังพัฒนาได้อย่างไรครับแต่ความเชี่ยวชาญและรูปแบบของการสำรวจหน้างานก่อนแล้วนั้นปัญหาเหล่านี้หมดไปโดยสิ้นเชิง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับเราได้มีการลำเลียงถังนะฮะไม่ว่าจะเป็นขนาด สองหมื่น ลิตรขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ภายในกุฏิด้านในและถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรที่ทาง M-TECH Water Solution ของเรานำโดยคุณเก่งและคุณปานะครับได้ร่วมกันถวายให้กับทางวัดแห่งนี้อีกหนึ่งใบด้วยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเรายังจะมาครบพร้อมในส่วนของการเดินท่อและก็การเดินระบบต่างๆให้พร้อมเครื่องกรองน้ำ RO นะฮะที่มีทั้งการกรองแมกนีเซียมนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการกรองเค็มกรองด่างต่างๆให้คุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับรวมไปถึงวัดและผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกๆคนเลยครับได้รับความอุ่นใจหลังจากการติดตั้งระบบเหล่านี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นไม่ว่าจะเกิดปัญหาที่ไม่อุ่นใจขึ้นหรือจะเกิดปัญหาในระหว่างการใช้งานขึ้นนั้นเราดูแลและมีคู่มือเปรียบเสมือนมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ติดตัวและสิ่งที่สำคัญที่สุดกับ M-TECH Service ครับให้คุณลูกค้าทุกท่านรวมไปถึงสถานที่ที่เรานำไปติดตั้งนั้นได้รับการดูแลและคุ้มครองภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงทันทีทันใจเลยทีเดียวด้วยเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าในเรื่องราวกับกิจกรรมความพิเศษในวันนี้เราดูแลตั้งแต่กระบวนการแรกและจนนำไปใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นอย่างไรตามผมมาเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปชมกันเลยดีกว่านะฮะว่าในแต่ละจุดมีการทำงานยังไงบ้างจุดแรกครับคือจุดนี้นะฮะกับการติดตั้งถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรถังไฟเบอร์กลาสของเราครับจะสังเกตเลยนะฮะว่าเราท้าฝนท้าลมท้าแดดอย่างมากเลยทีเดียวกับความหนาถึงแปดมิลนะฮะดังนั้นไม่ต้องกังวลใจเลยว่าแดดจะแรงขนาดไหนถังของเรายังทนทานนับเวลาถึงสิบปีก็ว่าได้ครับมาดูกันจุดที่หนึ่งกันเลยนะฮะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าแรกเริ่มวัดศรีสุขใจแห่งนี้จากที่รับบีฟนะฮะจากญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่ร่วมบุญเนี่ย ถังเก็บน้ำสามใบเนี่ยนะครับไม่เพียงพอเลยต่อการเก็บน้ำและก็กักน้ำไว้นะฮะซึ่งพระอาจารย์รวมไปถึงผู้มีบุญร่วมบุญกันเนี่ยได้บอกว่าอยากจะได้โจทย์ทั้งตัวสระน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นตัวน้ำบาดาลที่ติดตั้งอยู่ด้านหลังเนี่ยให้มันร่วมมา รวมกันนะฮะแล้วก็เตรียมตัวส่งไปสู่บริเวณพื้นที่ตรงกลางนะฮะเรียกได้ว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของวัดเพื่อกระจายน้ำออกไปในทุกๆมุมให้การใช้น้ำนั้นไม่ขาดสายเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่ามีอะไรบ้างครับตัวนี้กับ diameter หนึ่งจุดแปด นะฮะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าฐานรากเราเริ่มตั้งแต่การขึ้นโครงฐานรากนะครับให้กับลูกค้ากันเลยนะฮะแข็งแรงทนทานน้ำเซาะดินทรายต่างๆไม่มีปัญหา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราเสริมเหล็กนะครับรวมไปถึงฝังเข็มลงไปอย่างดีเยี่ยมอย่างมากเลยทีเดียวกับวิศวกรรมนะฮะหรือว่าจะเป็นในส่วนของกระบวนการของทางวิศวะของเราได้ดีไซน์และออกแบบครับการเดินท่อนะฮะดึงน้ำจากตัวจุดสระน้ำมาและด้านนี้ครับสำคัญมากก็คือการดึงน้ำจากน้ำบาดาลครับที่ทางวัดเนี่ยมีไว้อยู่แล้วด้วยเพื่อเป็นการรำเรียงน้ำขึ้นสู่ตัวถังนะฮะขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรตัวนี้ แข็งแรงทนทานอุ้ยน้ำเต็มตลอดเวลาแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับพร้อมที่จะชูดน้ำเข้าไปสู่การกักเก็บขนาด สองหมื่น ลิตรที่อยู่ด้านในตรงนั้นและเข้าสู่กระบวนการ RO หรือว่ากระบวนการกรองแบบมาตรฐานนะฮะให้กระจายน้ำใช้ได้อย่างแบบไม่มีขาดมือกันเลยที่วัดศรีสุขใจแห่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเราไปดูในจุดต่อไปกันต่อเลยดีกว่านะฮะว่ากระบวนการและกว่าจะรำเรียงไปเนี่ย ท่อแบบว่าต่อง่ายๆใช้แบบเบาๆชิวๆหรือเปล่าไม่มีอย่างแน่นอนครับเพราะว่ามาตรฐาน M-TECH คือมาตรฐานที่เรียกได้ว่าระดับสากลครับเดี๋ยวเราไปดูกับความมาตรฐานที่ติดตั้งให้ภายในวัดศรีสุขใจแห่งนี้ครับ คุณผู้ชมครับจากระยะทางที่จุดนู่นเลยนะฮะ หนึ่งหมื่น ลิตรถังเก็บน้ำของเราที่ตั้งอยู่เดินไล่เรียงกันมาครับตอนนี้เราอยู่กันที่จุดที่สองที่กำลังจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเยี่ยมชมครับกับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจอย่างมากด้วยระยะทางกว่าหนึ่งร้อยเมตรนะฮะเราเดินท่อด้วย เอช ดี พี อี ครับยาวมาเลยนะฮะให้แรงส่งรวมไปถึงเวลามีรถราขับผ่านต่างๆเนี่ยไม่เกิดผลกระทบหรือว่าจะเป็นในส่วนของการเกิดปัญหาท่อแตกนะฮะท่อรั่วท่อซึมเนี่ยไม่มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนหลังจากติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยจุดที่หนึ่งเดินมาไล่เรียงกันมาที่จุดที่สองครับนี่คือขนาดถังไฟเบอร์กลาสของ M-TECH Water Solution ของเราขนาด สองหมื่น ลิตรนั่นเองนะฮะและที่สำคัญครับเราติดตั้งควบคู่และพร้อมครบกับระบบ RO ด้วยมาดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าเนี่ยน้ำพร้อมใช้ที่แปลสภาพน้ำกร่อยนะครับหรือน้ำเค็มเนี่ยให้มามีความใสความสะอาดพร้อมอุปโภคพร้อมบริโภคพร้อมนะฮะในส่วนของการใช้งานภายในพื้นที่วัดแห่งนี้ได้อย่างเพียงพอและไม่มีหมดรองรับญาติโยมนะฮะกับการรับโจทย์ของเราเนี่ยคือ หนึ่งพัน กว่าคนน้ำต้องไม่หมดน้ำต้องมีแบบแน่นๆใช้งานได้อย่างต่อเนื่องตัวนี้ครับ สองหมื่น ลิตรนะฮะ เอาอยู่อย่างแน่นอนครับตัวนี้กับ diameter สองจุดศูนย์ นั่นเองครับ เรามีครบพร้อมจบให้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบันได service ครับ หรือว่าจะเป็น manhole นะฮะ เอาไว้ล้างทำความสะอาด recheck ต่างๆ ภายในระบบแห่งนี้ และที่สำคัญที่สุดเช่นเดียวกันครับ ไม่ใช่นะฮะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่บอกว่าซื้อถังอย่างเดียวได้ไหมจาก M-TECH ของเรา เรามีบริการตรงนี้ครับ ฐานรากออกแบบจากทางวิศวกรของเรา ระดับความกว้างความสูงความยาวมาตรฐาน อยู่กันไปแบบยาวๆนะฮะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ปี ก็อยู่ตรงนี้กันไปยาวๆเลยด้วยเช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่กับการดูแลนั่นเองนะฮะ แล้วก็ service ต่างๆ manhole ฝังเข็มดูตอกน็อตเจาะพื้นทุกสิ่งทุกอย่างยึดพุก ให้เรียบร้อยจากทีมช่างของ M-TECH Water Solution ของเรานั่นเองครับ อันนี้กระซิบบอกนิดนึงนะฮะว่าวิศวกรผมเนี่ยบอกว่า พี่อาร์มครับ ถ้ามาพื้นที่วัดแล้ว อย่าเปิดน้ำพระอาจารย์เล่นบ่อยนะ แต่ผมบอกเลยว่า ขอชิมให้ดูหน่อยเลยละกันนะฮะว่าน้ำเขาอ่ะจริงๆอ่ะ ถ้าเผื่อว่าผ่านอีกหนึ่งระบบ ยู วี นะครับ คุณผู้ชมฮะสามารถเปิดเป็นโรงผลิตน้ำดื่มได้เลยด้วย แต่นี่คือเราขออนุญาตนะฮะ ชิมให้ดูเลยว่าผ่านระบบ RO แล้วเนี่ย มันสดชื่นเหลือเกิน เหมาะกับอากาศร้อนๆที่จันทบุรีครับ แล้วก็เหมาะนะฮะ กับวัดเนี่ยญาติโยมนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือกระจายตามท่อตามสายไปหมดแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตชิมหน่อยล้างเนื้อล้างแขนนิดนึงครับ จากน้ำก่อย สู่น้ำใช้อุปโภคได้และบริโภคได้ทันทีด้วยครับ แล้ววันนี้นะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยกับความภูมิใจพุทธศาสนิกชนทุกคนเลยครับ ร่วมบุญและส่งงานในครั้งนี้ให้กับหลวงปู่นะฮะหรือว่าพระอาจารย์ที่วัดศรีสุขใจแห่งนี้ ซึ่งท่านมีความประทับใจที่อยากจะมาบอกบุญ และก็ร่วมอนุโมทนากับพวกเราทุกๆคนด้วยครับ
ตั้งแต่ริเริ่มมา
ครับ
ตั้งแต่ก่อนนั้นก็เป็นที่ เขามีมีเจ้าของเหรอมีนสสามถูกต้องตามกฎหมาย มันเป็นป่าชายเลนมาสร้างวัดขึ้นที่นี่ก็ เพิ่งจะได้ปีกว่าๆนี่แหละ พอดีก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในทางพระพุทธศาสนา มองเห็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องน้ำ
ครับ
วันท่านก็มีศรัทธาชื่อทิพย์นะมีศรัทธาเลื่อมใสใน ทางพระพุทธศาสนาเลื่อเลื่อมใสในหลวงปู่เรา ท่านก็เลยมาทำพิธี ถวายถังน้ำโดยเฉพาะบริษัทของเรา บริษัท M-TECH นี่ <laughs> ร่วมกันมาสร้างถวาย หลวงตา หลวงตาก็ ขออนุโมทนาบุญส่วนนี้ด้วยแล้วก็ดีอกดีใจ ที่พวกเราได้มาทำ น้ำเค็มให้เป็นน้ำจืดได้หลวงตาก็ว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอเพิ่งจะมาเจอในปีนี้แหละ
สาธุครับหลวงตา
สาธุก็ถือว่าเป็นบุญพวกเรา
ครับผม
ได้มาร่วมกันสร้าง สร้างบารมีหรือว่าสร้างทำบุญด้วยกัน
ครับผม
หลวงตาก็ขออนุโมทนาบุญทางบริษัทด้วย
วัดของเราแรกเริ่มเดิมทีเลย มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำด้านใดครับหลวงตา
สำหรับเรื่องน้ำเกี่ยวกับ น้ำในการใช้หรือว่าการบริโภคนี่แหละ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำใช้ขุดสระลงไปมันก็เป็นน้ำเค็ม
โอ้
มันไม่สามารถที่จะใช้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นได้ตามบริษัทมาทำให้ก็เลยใช้ได้ เป็นน้ำจืดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
สาธุครับ
ไม่มีปัญหาแล้วเดี๋ยวนี้
วันนั้นที่พวกผมได้มารับใช้และก็ได้มาติดตั้งให้ อยากให้หลวงปู่เล่าความประทับใจในช่วงนั้นบ้างครับ หลวงปู่เอาข้าวมาให้ทุกเช้าเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนั้น
โอ้ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าคิด คิดไอ้ทั้งผู้ที่มาทำงานมานอนทั้งกลางค่ำกลางคืนฝนตกก็ไม่ได้ว่าบกงานกันเต็มที่เพราะต้องการต้องการบุญต่างคนก็ต่างบุญไม่ว่า
ครับ
ไม่ว่าฝนจะตกหรือไม่ตกก็ไม่ได้ไม่ได้ว่ากัน บกเต็มที่เลยหลวงตาก็ก็ขออนุโมทนาบุญส่วนนี้ด้วยนะ
สาธุครับ
ที่คนงานมาทำก็รู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจนอนทั้งนอนทั้งสองคืนสามคืนกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาพอสมควร
ครับผม
แต่ก็ไม่เป็นไรพวกเราต้องการบุญทุกคนต้องการความสุขทุกคนก็ไม่มีปัญหาถือว่าราบรื่น ถือว่าสบายทุกคนไม่มีปัญหาอะไร
หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วครับหลวงปู่ครับ ได้มีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าหลวงปู่ได้นำไปใช้งานอย่างไรบ้างครับ
สำหรับเรื่องน้ำนี่ก็ใช้ได้หลายอย่างใช้ทั้งดื่มได้กินได้ก
ครับ
็รดต้นไม้ก็ได้อาบก็ได้ได้สารพัดอย่างเลยไม่มีปัญหาสำหรับน้ำ เออบริษัทรับรองประกันหลวงตาเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ขอบคุณครับหลวงตาครับ
เออ
ตั้งแต่ช่วงวันแรกที่เราได้มีการพูดคุยกัน และก็ได้เข้ามาพื้นที่แห่งนี้
อืม
อยู่ใต้ร่มบุญบารมีของหลวงตา
อืม
วันแรกเลยจนถึงวันที่ติดตั้งแล้วเสร็จเลย
อืม
หลวงตาอยากจะบอกหรือว่าอยากจะให้คำนิยามหรือว่ามีในเรื่องราวของมุมมองธรรมะเกี่ยวกับเรื่องน้ำอย่างไรบ้างไหมครับหลวงตาครับ
อืม อ่าสำหรับเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันก็ธรรมดาปกติคนเราเนาะ คนเราไม่ต้องการน้ำ ถ้าขาดน้ำมันก็ไปไม่รอดหรือว่าไปไม่ได้ ต้องอาศัยอาศัยน้ำ น้ำสำคัญที่สุดที่เราจะใช้ใช้บริโภคหรือใช้อะไรหลายๆอย่างได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเพราะวัดเราเดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เรียบร้อย
ยินดีครับหลวงตาครับ
เออเออก็ได้ดีใจตรงนี้แหละ
ถ้าเปรียบหลักธรรมะสักหนึ่งหลักธรรม
อืม
กับน้ำหรือความเย็นสงบ
อืม อืม
มีหลักธรรมใดบ้างที่เหมาะสมกันในครั้งนี้ครับหลวงตาครับ
อืม สำหรับธรรมะเกี่ยวกับเรื่องน้ำน้ำมันเป็นของเย็นมันของชุ่มชื่น ถ้าเราไม่มีน้ำไปที่ไหนมันก็แห้งก็แล้ง เหมือนกับเราขาดอะไรสักสิ่งสักอย่าง ถ้าเรามีน้ำมันก็พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ความอยู่เย็นเป็นสุขความต้องการอยากให้ฝนตกต้องตามถูกต้องตามฤดูกาลก็ต้องอาศัยน้ำ น้ำมันสำคัญที่สุดชีวิตของเราก็ต้องการน้ำไม่ว่า สัตว์ไม่ว่ามนุษย์ ต้องอาศัยน้ำเพราะน้ำเป็นหลักสำคัญมันเป็นธรรม ธรรมที่สุดแล้วถ้าเรามีน้ำถ้าไม่มีน้ำก็ถือว่าเป็นทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องการทำทำก็คือการกระทำนี่แหละเหมือนอย่างเรามาทำอยู่นี่แหละขาดอะไรสักอย่างเราก็ต้องทำให้มันมีทำให้เกิดขึ้นได้ทำให้มันมีได้ของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันทำได้ นอกจากเรา จะไม่ทำเท่านั้นเอง ถ้าใครต้องการเกี่ยวกับเรื่องน้ำ อยากจะใช้น้ำ น้ำมันสกปรกหรือว่าเป็นน้ำเค็ม อยากจะให้ทางบริษัทเรา ช่วย ก็ยินดีทางบริษัทจะยินดี จะช่วย
ยินดีครับ
เราจะพัฒนาช่วยกันหรือว่าร่วมสร้างบุญบารมีด้วยกัน
ครับผม
ถ้าใครติดต่อใครใครต้องการก็ ในประเทศไทยหรือว่านอกประเทศก็ได้ ถ้าใครสนอกสนใจก็น่าจะเอาไปทำ
ครับ
เพราะสมัยนี้มันน้ำก็อันตรายมันมีแต่สารพิษตกค้างเยอะ เพราะฉะนั้นทางบริษัทมองเห็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องน้ำ เพราะทุกคนมันขาดน้ำไม่ได้
ครับ
เพราะยังต้องอาศัยน้ำหลวงตาก็รู้สึกว่าบุญวาสนาบารมี ที่เราสร้างร่วมกันมาตั้งแต่ชาติไหนชาติปังกรก็ว่าได้ มาชาตินี้เราก็ได้เจอกันอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยได้สร้างน้ำ สร้างถวายวัด ศรีสุขใจ พร้อมกันด้วยกัน ทั้งผู้มีจิตศรัทธาหรือว่าผู้ยัง ได้ยินก็ดีหรือว่ายังไม่ได้ยินก็ดีถ้าทราบแล้วก็พยายาม ช่วยกันเผยแผ่ช่วยกันสนับสนุนทางบริษัทเราหลวงตาก็ขออนุโมทนาบุญส่วนนี้ด้วย
สาธุครับ
พอเป็นแนวคิดอันนี้หลวงตาก็พูดให้ฟัง
ครับ
เออจะจริงหรือไม่จริงก็น้อมก็มาพิจารณาเอง
ครับผม
อืม
ทางบริษัทของเราครับ M-TECH Water Solution ต้องขอกราบขอบพระคุณครับ ความเมตตาของหลวงปู่เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ แล้วก็
อืมอ่าเจริญพรเจริญพร
ได้ร่วมบุญมอบถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสของเรา แล้วก็มอบน้ำสะอาดๆให้หลวงปู่ได้
อืม
ใช้นะครับ ในโอกาสต่อๆไปด้วยครับ หลวงปู่ขอบพระคุณครับ
เอออาเจริญพรเจริญพร
M-TECH Water Solution ครับ นอกเหนือจากการที่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบน้ำครบวงจรแล้ว ครั้งนี้ครับเราเดินทางมาให้ทุกๆท่านได้เห็นนะฮะว่าสถานที่แห่งนี้กับวัดศรีสุขใจ เราได้เดินทางเข้ามาแก้ไขปัญหาจากปัญหาน้ำกร่อย สามารถนำไปเป็นน้ำดี และใช้งานได้ทั้งอุปโภคและบริโภค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างครบวงจรที่แท้จริงนั่นเองครับ และสำหรับท่านใดนะฮะรวมไปถึงญาติโยมพุทธศาสนิกชน องค์กรและหน่วยงานต่างๆครับ รวมไปถึงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตราด ระยอง จันทบุรี หรือท่านใดที่มีปัญหาด้านน้ำกร่อย และอยากจะนำน้ำใสๆสะอาดพร้อมในการอุปโภคและบริโภค สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยครับ เราพร้อมยินดีและเป็นที่ปรึกษารวมไปถึงลงพื้นที่สำรวจอย่างครบวงจร และให้คำแนะนำได้อย่างเต็มที่ เพื่อการแก้ไขปัญหาของคุณนั้น ได้รับการแก้ไขจาก M-TECH Water Solution หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ ถังดีมีมาตรฐาน ต้องถังเก็บน้ำจาก M-TECH Water Solution ครับ